สวัสดีครับ วันนี้นะครับอยู่กับอินเวอร์เตอร์ Deye ห้า กิโลวัตต์นะครับ บวกกับแบตเตอรี่ Mita นะครับ สี่สิบแปด โวลต์ เจ็ดจุดสอง กิโลวัตต์ฮาววันนี้นะครับก็จะมาลองใช้ฟังก์ชันที่อินเวอร์เตอร์รุ่นอื่นทำไม่ได้กันนะครับ ก็คือเราจะมาลองใช้ on grid นะครับจากแบตเตอรี่ ใช้คู่กับแบตเตอรี่ Mita นะครับ โดยอินเวอร์เตอร์ทั่วไปนะครับจะ on grid ได้แค่แผง ใช้แผงมา off grid ได้อย่างเดียวนะครับ แต่ตัวนี้สามารถนำแผงนะครับหรือแบตเตอรี่มา on grid ก็ได้นะครับ ซึ่งเป็นฟังก์ชันที่เหนือกว่าตัวอื่น ส่วนคลิปนี้นะครับจะเน้นเป็นการใช้งานแบบ on grid นะครับ จะไม่ต้องกังวลเรื่องการจำกัดโหลดนะครับ ส่วนภาค off grid นะครับ เราก็จะต่อผ่าน เอ ที เอส นะครับ ไว้สำรองตอนไฟดับนะครับ แต่ภาค off grid นะครับ ก็จะจำกัดโหลดได้เพียงแค่ ห้า กิโลวัตต์ การต่อใช้งานครับ วันนี้นะครับเราจะเอาเข้าเต็มระบบนะครับ แบตนะครับใช้แบต Mita สี่สิบแปด โวลต์นะครับ แผงนะครับ แผงเราใช้หนึ่ง string นะครับ เป็นแผง สามร้อยสี่สิบ วัตต์นะครับ อนุกรม เก้า แผง แล้วก็จะมีการไฟฟ้านะครับ เอ ซี in นะครับ เข้าด้วย ส่วนนี้นะครับเป็น เอ ซี out นะครับ ภาพภาค off grid ต่อผ่าน เอ ที เอส นะครับ ไว้สำรองตอนไฟดับ ต่อไปนะครับ เราก็จะมาทำให้อินเวอร์เตอร์นะครับ กับแบตเตอรี่นะครับ เราสื่อสารและคุยกันก่อนนะครับ เราต้องมีสายนะครับ สายสื่อสาร ถ้าซื้อคู่กันเราจะมีไปให้แบบฟรีๆนะครับ สายสื่อสาร จะต่อผ่านช่อง แคนนะครับ หรือ อาร์ เอส สี่แปดห้า นะครับ ตอนนี้ผมต่อเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้คือหัวเข้าของอินเวอร์เตอร์นะครับ ที่ต่อของอินเวอร์เตอร์ ส่วนแบตเตอรี่นะครับ จะต่อผ่านช่อง อาร์ เอส สี่แปดห้า นะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นภาพให้ดูนะครับ จะได้เห็นแบบชัดๆนะครับ ส่วนการตั้งค่านะครับ เมื่อเราต่อสายเสร็จแล้วเราต้องตั้งค่าต่อนะครับ กดที่รูปเฟืองการตั้งค่านะครับ เลือกแบตเตอรี่ setting นะครับ เลือกแบต capacity นะครับ แล้วก็กดตั้งค่านะครับ ถ้าซื้อนะครับ ซื้อคู่กันสามารถตั้งตามได้เลยนะครับ Mita แบตเตอรี่กับ Deye นะครับ ตั้งเป็น หนึ่งร้อยสี่สิบ แอมป์นะครับ กดติ๊กถูกนะครับ ต่อไปนะครับ ลิเธียมโหมดนะครับ ให้ตั้งเป็น สิบสอง นะครับ แล้วก็ติ๊กถูกนะครับ แล้วเรามาดูกันนะครับว่าแบตเตอรี่กับ Deye สามารถสื่อสารกันหรือยังนะครับ กดที่แบตนะครับ ตอนนี้ยังไม่สื่อสารครับ เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ อ่าตอนนี้นะครับแบตเตอรี่นะครับกับ อินเวอร์เตอร์ Deye นะครับสามารถสื่อสารกันแล้วนะครับ ค่าต่างๆขึ้นแล้วนะครับ ต่อไปนะครับ ซี ที นะครับ ถ้าเรา on grid นะครับ เราต้องต่อ ซี ที ด้วยนะครับ เพราะว่าจะทำงานร่วมกับ ซี ที นะครับ on grid อันนี้คือผมต่อเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวผมจะถอดให้ดูนะครับ ใช้ไขควงนะครับ จิ้มไปนะครับ เราจะต่อผ่านช่อง เอช เอ็ม นะครับ สีดำเข้าทาง H นะครับ สีขาวเข้าทาง M นะครับ กดจิ้มนะครับ แล้วก็เสียบไปนะครับ ส่วน ซี ที นะครับ เราจะคล้องที่สายลายนะครับ หันลูกศรชี้ขึ้นนะครับ อันนี้ลูกศรข้างๆ ซี ที นะครับ ชี้ขึ้นไปนะครับ ต่อไปนะครับ เราก็จะมาตั้งค่านะครับ on grid นะครับ ให้แบต on grid นะครับ เดี๋ยวเรามาดูเมนูการตั้งค่ากันนะครับ ให้กดที่รูปเฟืองการตั้งค่านะครับ ให้เลือก System Work นะครับ โหมด ให้ติ๊ก Zero Export to ซี ที นะครับ ติ๊ก Solar Cell ทั้งสองอันนะครับ เลือก Load First นะครับ แล้วก็มาติ๊ก Time of Use นะครับ เลือกติ๊กตรงนี้นะครับ ห้าโมงถึงสามทุ่มนะครับ ติ๊กไปนะครับ เมื่อเวลานะครับ ถึงห้าโมงถึงสามทุ่มนะครับ แบตก็จะเอาแบตมา on grid นะครับ เมื่อแบตเหลือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะหยุด on grid นะครับ จากแบต ให้เราติ๊กถูกนะครับ แล้วมาเลือก Gen Port Use นะครับ ให้เลือก Generator Input นะครับ ติ๊กสามอย่างนะครับที่ผมติ๊กไว้ แล้วติ๊กถูกได้เลยนะครับ แค่นี้ครับ แบตก็จะ on grid ครับ ตอนนี้ครับแบต on grid อยู่นะครับ สองพันสี่ร้อย วัตต์นะครับ โหลดเรา output อยู่ สองพันสองร้อย นะครับ ตีถ้า สองพันสามร้อย นะครับ อินเวอร์เตอร์นี่จะทำงานร่วมกับ ซี ที กันย้อนครับ จับ output นะครับ จากสาย เอ ซี in นะครับ เมื่ออินเวอร์เตอร์นะครับ จับได้ว่าจ่ายโหลดอยู่เท่าไหร่นะครับ ก็จะดึงแบตมาเท่านั้นนะครับ ส่วนเวลากลางวันครับ เราก็จะใช้แผงนะ แผงโซลาร์เซลล์มา on grid ก่อนนะครับ เหลือก็จะชาร์จลงแบต กลางคืนเราก็จะใช้แบตเตอรี่นะครับ มาจ่ายโหลดเป็น on grid นะครับ ส่วนภาค เอ ซี out นะครับ โหลดนะครับ เอ ซี out เราก็จะต่อไว้นะครับ ผ่าน เอ ที เอส นะครับ ไว้สำรองไฟตอนไฟดับนะครับ ถ้าเกิดไฟดับนะครับ เอ ที เอส ก็จะสลับอัตโนมัตินะครับ จะสลับแบบนี้นะครับ ก็จะสลับไปใช้ภาค off grid ครับ จะจำกัดโหลดอยู่ที่ ห้า กิโลวัตต์นะครับ สังเกตได้ว่าตอนนี้ครับเราจ่ายโหลดอยู่นะครับ ภาค off grid สิบ แอมป์นะครับ ส่วนการตั้งค่าก็จะเป็นแบบนี้นะครับ on grid จากแบตนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับ ไว้ติดตามคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ